โอ้ โอ้ เอฟ ซี โอ้ตรวจเลือดตรวจอย่างแล้วแหละปะเดี๋ยวเตรียมเดินทางต่อนะก็ฝากถึงอีนกสะเด้ารมที่อยู่ข้างหน้าไม่ตรงขอนไม้อีนกสะเด้ารมอีนกหัวขวิดขวิดคุย <laughs> นะก็มีแต่ไอ้แก่คนเดียวที่งูอยู่ตอนนั้น เอฟ ซี นะคะเออไม่ว่า เอฟ ซี กลุ่มไหนหรือ เอฟ ซี เก่ามึงเขารู้ทันหมดแล้วว่ามึงคืออีขวานฟ้าหน้าดำนะแม้แต่ผู้รู้มึงยังรู้เลยนะกูบอกให้ตอนนี้ไม่ต้องไปตามเช็คหรอกว่าเอ้ยโอ้ยกูโดนฟ้องไหมจริงไหมเขาใหญ่หรอน้ำตกวังตะไคร้หรอนะคะอืมไปถามเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์นะดูว่าโอ้ยจริงไหมให้ผู้รู้มึงเช็คสิเออบอกเป็นนัยยะให้แล้วนะยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้เออนางคนไหนจะต้องมาไต่สวนมูลฟ้องมึงก็จ้างไปเลยผู้รู้มึงหลอกไอ้แก่ควายควายเยอะๆเพราะว่าตอนนี้นะกูก็ไม่รู้ว่าบางอวตารอวตารบางตัวนี่ก็ยังโง่อยู่หรือแกล้งโง่ก็ไม่รู้หรือโง่จริงก็ไม่รู้นะเออคนยังกลัวปากหมาแต่ไม่ตอหลดตอแหลไม่อวดอ้างว่าตัวเองฉลาดหรอกแต่ก็ไม่เสียรู้พวกอีนกกระเด้าลมหรอกนะตอนนี้ก็บอกเลยไม่ต้องมาถามกูว่ามีเงินไหมสวยสบายค่ะนะและไอ้เคสของมึงกูชนะใสๆอยู่แล้วมึงรู้ดูสี่สิบสองคดีกูสู้มาจนไอ้อีแก๊งกระเทยเสินเจิ้นกระจัดกระจายต้องกลับไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าตูดไก่ปิ้งนะส่วนไอ้ควายสายนงสายน้ำก็จำเลยเก่ากูตรงไหนตรงไหนที่กูเป็นจำเลยที่กูจะแพ้นะส่วนอีชนีนะคะอีชนีลิงลมอ่ะเดี๋ยวกูต้องไปเป็นโจทย์มันแถววังตะไคร้ที่เดียวกับที่มึงต้องมาแล้วหมายต่อไปของมึงจะได้ไปเที่ยวผมไปชอบกินเอ่อทุเรียนเหรอโน่นจะพาไปกินนนทบุรีใกล้ๆถิ่นหน่อยนะเออกูจะพาขึ้นเหนือล่องใต้นะแล้วเนี่ยผ่านเต่าหงายเอาสักหมายไหมอืมเต่าหงายนี่เดี๋ยวจัดไอ้ไอ้นักเล่านิทานป่าเคียดีกว่านะแล้วที่มึงไปว่ากูไปด่าคนนู้นคนนี้อีปากดงปากแดงมันตอแหลอย่าขี้อีนี่ก็หลอกแดกเจอกูนี่ขอโทษขอ add ไลน์กูอยากหาปลาส้มเช้งพวกมึงมันชอบหลอกแดกเขานะกูจะบอกให้ไม่ว่าอวตารอวตารนะอีสานแต่ควายอีนี่ก็เหมือนกันอีนี่ก็ทอมควายสู้อะไรกูได้วันๆแม่งนั่งแหกมโนเออโชว์หน้าโชว์ตาไม่ได้แหกมโนแขวนนู่นแขวนนี่ตั้งแต่เต่าหงายนะทำอะไรกูได้ สู้กูก็ไม่ได้พวกมึงอะโง่ควายสิบสองตัวรวมกันไม่ได้เท่าติ่งขี้เล็บกูเลยสักตัวแล้วเป็นไงล่าสุดมุกเลเวลเออโจทย์ร้องไห้ไงหน้าหงายท้องกลับไปน่ะเออไม่ได้แดกกูหรอกเราฟังคำพิพากษานะจ๊ะแล้วรอดูกูฟาดกลับนะไอ้พวกที่ยังโง่ๆอยู่นะอืมส่วน เอฟ ซี สายบุญที่ฉลาดแล้วก็ขอบคุณนะจ๊ะอืมกูบอกเลยคนอ่า F แม่แม่ เอฟ ซี กูไม่มานั่งกะโหลกกะลาโยนสติกเกอร์แล้วมานั่งทวงบุญคุณหรือมาบงการชีวิตเขาเหมือนไอ้แก่มึงหรอกไอ้แก่มึงมันโง่ไงตอนนี้มึงโชคดีเจอไอ้แก่โง่ๆมึงก็รีบหลอกมันนะมึงอย่าบอกเลยว่าโอ๊ยผัวฝรั่งเคยมีไหมมึงอะเย็ดรอบเอวนะแล้วตอนนี้น่ะมึงก็หลอกเย็ดคนนู้นคนนี้น่ะอืม หวังเศษเงินไอ้แก่มันโง่เออมันโง่พิตตี้สวยๆเด็กๆก็มีมันควายไง มันโง่เง่าเต่าตูนมึงเอาอะไรให้มันแดกมันเลียแล้วมันถึงได้โง่ขนาดนั้นมีเงินแต่โง่ก็เรื่องของมันเขาเรียกว่ามันมีกรรมไงเออนะสู้แม่ เอฟ ซี กูไม่ได้นะไม่ต้องรอสติกเกอร์ค่ะนะแล้วมึงไม่ต้องไปดูถูกน้องอ่อ อ่อ น้องลิดากูนะเออเขาไม่มานั่งโอนสติกเกอร์หรอกแล้วเขาให้ซื้อของให้พวกมึงเท่าไหร่นะนะไอตัวมิสเตอร์อะไรของมึงไอเฮียนั่นก็เครื่องส่งเครื่องเสียงเขาหมดไปกี่หมื่นกี่แสนไปขอเงินเขาลงทุนเท่าไหร่นะกลุ่มพวกมึงอ่ะหลอกขายพงขายพายให้เขาเท่าไหร่จะให้เขาแฉไหมหลักฐานมีนะเว้ยโอนหลอกเขาไอเฮียทั้งตัวผู้ตัวเมียนะถ้ากูแฉแล้วมันจะวงแตกวันนี้นะอีดอกอีนกกระเล่าลมอืมไปหาแดกที่อื่นเถอะมึงอ่ะไปรูดเสาตอนนี้ก็ขายไม่ออกใครจะไปเอาแก่แล้วหีก็เน่าต่อให้ไปอุ้ยทำตัวมาฟอกตัวเป็นคุณหนูคุณหนูอีดอกไอ้แก่มันไม่รู้เหรอว่าตั้งแต่มันมึงไปอยู่ฝ่ายไอ้ลุงซาวน่ะไอ้ลุงยี่สิบอ่ะเล่านิทานในสีในสาน่ะโอ้ไปแดกอะไรอยู่นะเออยูทูบเบอร์ที่เขาเคยไปอยู่ฝั่งเดียวกับมันเขายังรู้เลยว่ามันดอแหลดอกทองนะป้าสวนผักก็รู้ว่าหน้าตามันคือใครว่าคือคนเดียวกับอีปานดำผู้รู้ยังรู้เลยเออนะต่อให้มึงไปจ้างผู้รู้ที่ไหนอ่ะ <coughs> เขาก็ต้องทำตามหน้าที่นะผู้รู้ไม่เกี่ยวงานนี้ <coughs> เขามีหน้าที่ล่างเรื่องเขารับทำคดีมันก็โอเค <coughs> มีแต่ไอ้แก่แหละกับพวกอวตารอวตารพวกเฮี้ยทั้งหลายที่มาใส่ร้ายกูแก๊งอีดาลินอีหมูอีซินดี้นะอวตารทั้งหลายเนี่ย นะพวกมึงแหกหีนะขายหีขายตูดก็โยนไปมีปัญญาโยนแต่ของกูนี่เงินบริสุทธิ์เงินแม่แม่ เอฟ ซี กูเงินทำงานมีหน้าที่การงานดีนะจ๊ะและไม่มาทั้งอ่าสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์รอของอย่างพวกมึงหรอกนะมีแต่ เอฟ ซี ของกูที่เขาไม่มีหลังบ้านเขาโยนสติ๊กเกอร์ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่โยนสติ๊กเกอร์สนับสนุนให้กำลังใจนะคะถูกใจก็ให้สติ๊กเกอร์แต่ว่า <coughs> ไม่เหมือนไอ้แก่บางตัวที่ให้เงินสนับสนุนให้คนทะเลาะกันไปเสี่ยมเขาให้เงินเขาซื้อของให้เขาโยนสติ๊กเกอร์ให้เขาแล้วไปเสี่ยมให้เขาบล็อกคนนู้นคนนี้ไอ้แก่โรคจิตนะเสียดายมีตังแต่สมองไม่มีแล้วมาติดหีแก่ๆจะติดหีก็ติดหีสาวๆสวยๆที่เขาเอ่อเต้นสวยๆผิวๆนักศึกษานุ่นไอ้เหี้ยมาติดไอ้แก่ลูกดกเออลูกติดผัวแม่งเป็นพันเป็นหมื่นควยชายไทยไม่เอาแล้วเหลือแต่ไอ้แก่คนนี้เอาก็ขอให้โง่ต่อไปนะมึงรีบอ่าบนเปอร์ให้มันไปนะงานนี้ไม่ต่ำกว่าห้าแสนแล้วมันต้องติดคุกด้วยนะอีนกสะเดาลมอีนกแสก <laughs> เออนกแสกกับนกสะเด้าลมละกูจะจัดมึงฉ่ำๆไปเรื่อยๆทุกเดือนเลยเออนะ และโง่แม่งเอ้ย กฎหมงกฎหมายก็ไม่รู้กูบอกแล้วแม่งขายหีไม่ได้เรียนหนังสือพอกันอะไรกับอีมดเด้านะอีนกแสกอีมดเด้าอีมดสะเด้าลมควงคู่กับไอ้พวกไอ้ โหยหิวแสงทางโซเชียลมานั่งโยนสติกเกอร์เขาหวังแสงไอสัตว์กูจะบอกให้นะทีมแม่แม่ เอฟ ซี กูน่ะเขาโอนสติกเกอร์ข้างหน้าเขาก็ไปเป็นร้อยช่องเขาก็ไม่เคยมาทวงบุญคุณโยนเสร็จเขาก็ไม่เคยไปเสี้ยมหลังบ้านเหมือนไอ้แก่กะโหลกกะลาหิวแสงโยนไปโยนมาโยนตั้งหลายช่องแต่มีแต่คนรังเกียจเงินมึงน่ะซวยเห็นไหมมึงโยนให้เขาเป็นหมื่นหมื่นหลายๆหมื่นเขายังไม่สะออนมึงเลยว้ายมีที่ไหนวะ เอฟ ซี จะไปโอนสติ๊กเกอร์ให้ถูกเขาด่าเอาเขาดูถูกว่าไอ้แก่โง่สมน้ำหน้ามึงก็อยู่กับอีหีหีเหี่ยวเหี่ยวนี่แหละเออลูกเต้ามันยังไม่เลี้ยงเลยนะคนอย่างมึงถ้ามีเงินจริงนะมึงน่าจะสืบได้คนอย่างกูไม่มีเงินกูยังสืบได้เลยว่ามันอยู่คอนโดไหนชั้นที่เท่าไหร่อยู่ซอยไหนตึกไหนสายตรวจอ่ะกูมีพักพวกแค่พักพวกไปดูที่แถวลุ่มแม่น้ำเนี่ยเออไปดูซิคอนโดในซอยไหนอยู่ตรงไหน <laughs> ว้ายโหชั้นไหนก็คอนโดมึงมีกี่ชั้นกูยังรู้เลยห้องมึงเบอร์อะไรกูยังรู้เลยเออเดี๋ยววันดีคืนดีนี่แหละกูไม่ไปหรอกเดี๋ยวจะโดนบุกรุกกูจะจัดการมึงตอนไม่มาหมายจบไปจบมึงมาเหมือนคราวก่อนมึงน่ะนะมึงอย่าลืมอ่ะขอไอ้แก่ไปรีบเอาไอ้แก่ทำผัวให้มันได้สิแต่กูคิดว่าพอไปเอาจริงๆไอ้เฮียนะไม่เอาหรอกเพราะว่าควยมันก็เท่านั้นน่ะถ้ามันฉลาดมันมาดูคลิปกูบ่อยๆมันฉลาดมันไปเอาโคโยตี้ดีกว่าไหมจะเลี้ยงอ่ะเลี้ยงเด็กสาวๆไม่ใช่เลี้ยงอีแก่ลูกติดหอยนี่แล้วเป็นโสเภณีเก่าด้วยมันไม่คือนกสะเด้าเป็นโสเภณีไม่เอานะอืมโอเควันนี้ก็มาตรวจสุขภาพสุขภาพดีก็ได้ยาลดความสวยไปนะคะยาเพิ่มความน่ารักแล้วก็ยาเพิ่มพลังโจทย์นะคะเดี๋ยวก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่อนะคะอาจารย์ก็ไปเป็นโจทย์ด้วยแถววังตะไคร้นะคะแล้วก็ไปเที่ยวอ่ะบ้านพี่ใบหนาดนะมึงด่าพี่เขาให้ชัดเจนหน่อยเขาฝากบอกนะเขาจะได้จัดมึงดีๆหน่อยอีสะเด้าลมมึงก็หาแดกได้ตามชายป่าชายเลนชายเขานี่แหละนะเออแล้วเป็นไงไอ้คนไหนได้ไมโครโฟนไปมีคนซื้อให้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แล้วหลอกขายพงขายพระหลอกเขามุดหลังบ้านอ่ะก็ทีมพวกมึงทั้งนั้นมึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่าให้อีนกสะเด้าลมมาตอหลดตอแหลไล่กูสมน้ำหน้าเวรกรรมมึงแล้วนะล่วงกันหมดมึงขนน่ะขนล่วงกันหมดเลยสมน้ำหน้าชื่อเสียงมึงกูก็รู้ดีอยู่ว่าเฮี้ยขนาดไหนนะไม่งั้นอีกระเทยสนเจิ้นไม่ออกมาด่าเอาหรอกอัปปีจังไรวิ่งซ้ายวิ่งขวาหาแดกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาแดกกับมูลนิธิตอนนี้เป็นไงตกต่ำหมดคนใกล้ตัวก็เจ็บป่วยรวมทั้งตัวมึงด้วยทำธุรกิจอะไรก็ชิบหายนะดูอีกระเทยสนเจิ้นสิตอนนี้เป็นไงขายตูดไก่ปิ้งอืมขายตูดไก่ปิ้งติดค่าฟ้องเขาผู้รู้แม่งก็ไม่ไหวแล้วนะไปหางานอื่นทำแล้วว่าสู้ไม่ไหวนะจะมาหาตบทรัพย์ในโซเชียลไม่ได้หรอกนะจ๊ะโอเค เอฟ ซี สายบุญทุกท่านทั้งเก่าและใหม่นะก็ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะน้องโมป้าส้มคุณเจเจแม่แม่สารแหน่ทุกคนพี่ใบตองพี่สมจิตพี่มาลัยและอีกหลายๆท่านที่ไม่เอ่ยชื่อเนาะที่ติดตามมาตลอดแล้วก็หูตาสว่างรวมทั้ง เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะคะที่บอกว่าเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าอี อีใส่แว่นดำนี่คือตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันค่ะเห็นหลักฐานแล้วเนาะไม่ว่ามันจะถอดแว่นไม่ว่าอ่ารูปพรรณสันฐานหรือว่าอ่าไม่ว่าแก้วแหวนเงินทองที่ประกอบได้ บอกเลยค่ะงานนี้พิมพ์นิ้วมือประวัติอาชญากรรม เราสู้กันบนศาลนะคะ ส่วนน้ำลงน้ำลายให้มันสะเด้าลมให้มันหลอกไปนะ ใครอยากโง่อยากให้มันหลอกต่อก็เชิญนะคะ กว่าจะหูตาสว่างก็รอคำพิพากษาพุนเดอร์ซุ่มงงๆทั้งหลาย ส่วนแม่แม่สายบุญ เอฟ ซี เขารู้กันแล้วจ้ะนะเขาหลังบ้านรูป รูปมันคอนโดมันอยู่ชั้นไหนห้องไหนมุมไหน แล้วก็ตอนมันโดนจงโดนจับตอนใส่แว่นตาดำไม่ใส่นะพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ แล้วเขาเห็นหมายกันหมดแล้วอีโง่อีปึกโอเคนะจ๊ะพวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลายที่โน่นอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ เออ ไปบอกอีนกแสกด้วยอีงูนะ ก็ให้เวลาอีกประมาณน่าจะสองอาทิตย์นั่นแหละกว่าอ่านกยักษ์จะบินไปถึงนะจ๊ะเออส่วนของมึงยังไม่ถึงเลยก็รออยู่นะไม่รีบหรอกค่ะ มาถึงเมื่อไหร่ก็จะจัดให้ดูงามๆนะจ๊ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย